Isuzu D-Max นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ ตรงรุ่นหมดนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถ ลูกค้าไปลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ไปดูนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลมาตรฐานลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้ นะครับ ซ่อนอยู่ในตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ ลูกค้าติดเป็นตัว seven way นะครับ สำหรับเทรลเลอร์ลาก มีตาร์เกียวด้านล่างนะครับ กันวอลเมาส์คอนนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ หัวบอลนะครับ ลากเรือเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ เวลาไม่ใช้ตัวหัวบอลนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะครับ